จังหวัดปราจีนบุรีเป็นแผ่นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ มีผืนป่าที่ได้รับการยอมรับในฐานะป่ามรดกโลก ได้แก่ เขาใหญ่ ทับลาน และปางสีดา โดยอุทยานทั้งสามแห่งได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในฐานะผืนป่าเดียวกัน ปราจีนบุรีเคยเป็นชุมชนเก่าแก่มาแต่ครั้งก่อนยุคประวัติศาสตร์ โดยคาดว่าน่าจะมีความเก่าแก่ร่วมสมัยกับบ้านเชียง และมีชื่อเรียกขานในสมัยลพบุรีว่าเมืองศรีมโหสถ เมื่อครั้งสมเด็จพระเจ้าตากสินตีฝ่าวงล้อมทหารพม่า หมื่นเก้าและหมื่นศรีนาวา วีรบุรุษของชาวปราจีนบุรี ได้นำกองทหารเข้าสวามิภักดิ์ร่วมกอบกู้อิสรภาพ และรวบรวมแผ่นดินไทยเข้าเป็นปึกแผ่น เป็นหนึ่งในเกียรติประวัติที่ชาวปราจีนบุรีภาคภูมิใจตลอดมา
และขณะนี้นะครับท่านผู้ชมชาวจังหวัดปราจีนบุรีครับนับหมื่นคนครับนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับคุณสิริพงษ์หานตระกูลครับและท่าน นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปราจีนบุรีนะครับคุณอรวิลาวัลย์นะครับก็ พร้อมที่จะนำคนไทยนะครับทั้งประเทศร่วมกันร้องเพลงชาติไทยครับกันในวันนี้ ดูแล้วก็แหมคึกคักเลยทีเดียวนะครับสำหรับจำนวนคนนี้ก็โอ้โหสุดลูกหูลูกตาครับกับสถานที่จัดงานในวันนี้นะครับธงไทยที่โบก สะบัดไสวอยู่ณตรงนี้นะครับ ก็สร้างความปลาบปลื้มนะฮะกับผู้ที่ได้เห็นภาพในวันนี้อย่างแน่นอนนะครับ และวันนี้ครับ ก็ขอเชิญพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศครับเตรียมตัวเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติไทยไปพร้อมๆกับชาวจังหวัดปราจีนบุรีครับ
เวลา สิบแปดนาฬิกา
ร้องดังๆนะลูก
และที่จบลงไปแล้วนั้นนะครับเป็นการขับร้องเพลงชาติไทยครับของชาวจังหวัดปราจีนบุรีนับถึงคนนะครับที่แสดงถึงความสามัคคีของคนในชาติและวันพรุ่งนี้ครับขอเชิญพบกับกิจกรรมของจังหวัดปัตตานีในวันเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านสวัสดีครับ